อุ้ย ทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะครับ พอดีพี่อยากจะมาบอกเรื่องที่ยินดีมากๆนะครับสำหรับข่าวดีทุกๆคน FC ทุกคนนะครับที่ ติดตามพี่อยู่ ซึ่งในตอนนี้นะครับพี่ก็ได้เป็นเทพเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยทุกคนก็ลองสังเกตดูนะครับถ้าเป็นปีกเทพเนี่ยมันจะบานกว่าไอ้พวกนี้นะครับส่วนไอ้พวกนี้ก็จะเป็นปีกง่อยๆอะครับมีแค่เล็กๆอะ ถ้าทุกคนไม่อยากให้ไอ้นี่ตาย ทุกคนต้องกดไลค์คนละ1ไลค์ไม่งั้นมันตาย1 2อุ้ย ทำไมทุกคนใจร้ายจังอะครับ พี่ให้โอกาสไปอีกทีหนึ่ง ทุกคนต้องกด ไม่งั้นมันตาย โอ้โห ทุกคนรู้ไหมครับว่า ตอนนี้พี่ดีใจอย่างหนึ่งก็คือ FC ในช่องพี่เนี่ยเป็นคนดีนะครับที่ช่วยชีวิตเทวดาลูกกระจอกตัวนี้ไว้นะครับเพราะฉะนั้น FC ทุกคนในช่องพี่เป็นคนดี สักทีเถอะปะหมั่นไส้เฮ้ย นี่อาจจะเป็นเทวดาก็ได้นะครับ เนี่ยสังเกตดูปีกนะครับคือปีกของพี่เนี่ยมันจะใหญ่กว่าส่วนไอ้คนนี้ก็จะเป็นปีกงอกง่อยอะครับ นั่นแหละเขาก็เป็นเทวดารับใช้เรามานานละเดี๋ยวพี่เนี่ยก็จะ เอาผลรีเจนไปเลย นี่ อ่ะไม่เก็บ โอเค เทวดาองค์แรกได้ไปละ ว่างั้นเนี่ยโอ้เสียดายว่ะฟีนิกซ์พี่หายว่ะ คือพี่เผลอ โชว์ของอะครับ ไอ้นี่แบบอะไรอะนี่มันหิวผลอย่างเดียวเลยมึงเผาอะไรเนี่ยเฮ้ย ไม่ใช่เทวดาอย่ามายุ่งดิฮัลโหล เนี่ยนะมันโอ้โหไม่ไหวเลยอะไม่ไหวเลย มันเริ่มมามงกันแล้วว่า เดี๋ยวเราก่อนดี นี่ไหนวะเฮ้ยนี่ไงเนี่ยเขาอยู่นี่ หวัดดีเจ้าเทวดาลูกรัก เอาไป ไม่เก็บ โอเค นี่นะครับ ตอนนี้แบบว่าเทวดาที่รับใช้พี่มานานเนี่ยก็ได้รับผลตอบแทนแล้วนะครับถึงแม้ว่าพี่เนี่ยเป็นเทพพี่จะ ไม่เผด็จการนะครับพี่รักเทวดาทุกคนนะครับ มองหน้าหาเรื่องเหรอ ไม่งั้นมึงตายเนี่ยถ้าพี่หักไม่ทันเนี่ย ไอ้นี่ไม่ใช่เทวดานะครับอย่างน้อยๆเนี่ยตอนอยู่บนโลกมันน่าจะบูชาพี่อยู่แล้วโอเค อ่ะเอาผลไฟไปละกันถึงแม้ว่าเองจะเคยบูชาพี่ ทิ้งไป นี่แหละเจ้ามนุษย์ มันเป็นเผ่ามนุษย์นะครับมันแดกไปละ นี่ครับใครที่บูชาพี่หรือว่า เทิดทูนพี่นะครับก็จะ ได้สมพรปากนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแบบว่า พี่เองเนี่ยก็ ไม่ได้แบบว่าลำเอียงนะครับถึงแม้ไม่ใช่เทวดาที่คอยรับใช้ตีนเนี่ยพี่ก็แบบว่า ให้เผ่าอื่นอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเผ่าฉลามนะครับผม เอ้ยนี่ไง มีด้วยครับมีนี่ด้วย นี่ไงนี่ไงเอ๊ะเป็นคนใจดีนะครับเทวดาองค์นี้เห็นปะไอ้นี่มันเป็นคนที่ดีมากเลยมันดีมันจะทิ้งผลบิ๊กมัมให้เพื่อนหน่อยเฮ้ยมันเอาให้ผมด้วยแหละทิ้งดีกว่าผมไม่เอา คือแบบ มีแล้วอะครับ ให้ละ อ่ะ อันนี้เราก็แบบว่าตอบแทนเทวดาที่ดี ต่อไปนี้ต้องทำหน้าที่รับใช้เทพให้ดีๆ ไหนอ่ะเมื่อกี้คนที่แบบว่าไอ้ผลนี่คืออยู่ไหนอะ ผลฉลามอะ เฮ้ยทำไมหน้าตามันแบบ มันดูแบบน่ากลัวจังวะครับแต่สำหรับพี่ก็เป็นแค่แบบตุ๊กตานะครับพี่ไม่ได้กลัวแม้แต่อย่างใด สำหรับน้องๆนะครับอาจจะรู้สึกว่ากลัวเฉย ไอ้นี่มันแดกมาแล้วครับผลฟีนิกซ์ นี่ไง มาเดี๋ยวคนดูจะหาว่าลำเอียง นี่นะครับผลรีเจน ให้กับเผ่าอื่น <laughs> นี่ไงไงเฮ้ยโดนแย่งแล้วเห็นปะลีลา ไม่เป็นไร พี่ยังมี ของลับพิเศษอยู่ อ่ะกูให้เลย เฮ้ยเฮ้ย สักทีสักที double เลยไหมล่ะ บอกแล้วอย่าดื้ออย่าดื้อ เราเป็นเทพที่ จะมาจุติที่ ชาติอื่นละอันนี้ไม่รู้ว่าพี่แบบว่าเกิดมาน่าจะประมาณ ชาติที่2ที่3แล้วอะครับ เราจะหาเป้าหมายนะครับหาคนที่แบบว่า เป็นคนที่จิตใจเมตตาดีนะครับ คนไหนที่แบบว่าชอบช่วยเหลือสังคมพี่ก็ ต้องทำหน้าที่เทพนะครับที่ต้องบันดาลแบบว่าของล้ำค่าให้กับมนุษย์พวกนี้ เห็นปะ ตอนนี้แบบว่าหาผู้โชคดีกัน เอ๊ะแต่ว่าไอ้เสือแม่งแบบ เฮ้ย ผมเมื่อกี้ไอ้เสือมันนี่ว่ะมันเป็นคนใจดีนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวพี่จะให้ผลแบบว่า ผลที่ฟาร์มเร็วที่สุดให้กับมันเดี๋ยว นี่ไงเอาผลแมกมาไปเลยครับ <coughs> มาไอเสือมาเสือมา เสือมาเอาไป มันอยู่นิ่งๆดิเฮ้ยไปไหนอะทิ้ง โอเค อันนี้ไอ้ผลเสือมันได้แล้วครับผมนี่นะตอนนี้พี่อยากจะแจกผลนี้ด้วย ผลอะไรดีวะเนี่ยครับเป็นผลมังกรนะครับ พอดีเราก็รวยเกินนะครับตั้งแต่เป็นเทพมาผมก็โกงกินประชาชนมาเยอะนะครับ ใจเย็นนะครับน้องๆพี่หมายถึงประชาชนในเกาะ โอลิมปัสนะครับ พี่กำลังได้เห็นเทวดาแบบว่า เป็นผู้ที่มีจิตใจงดงามที่ดีตอนนี้ เนี่ยนะเห็นปะดูจากที่มันแบบถือผลมาเงี้ยเอา แล้วมึงแดกเองเพื่อ อุตส่าห์กูกำลังชมเลยว่าแบบโอ้โหมึงเป็นคนดีเอาให้คนอื่นแล้วกูแบบ เทพกำลังจะบินลงไปจุติ ที่โลกมนุษย์แล้ว ถ้าเกิดว่าใครโชคดีนะครับก็ อาจจะได้รับพรแล้วก็พลังจากพี่ไปนะครับ พี่มาแล้วนอน เนี่ยครับอันนี้ก็แบบว่า เป็นคนที่ใจดีนะครับที่ช่วยเพื่อนฟาร์มนะครับ คือเขาเป็นคนดีนะครับอย่าไปมองว่าเขาเป็นคนเลวนะครับ เขาพยายามปกป้องเพื่อนนะครับจากสิ่งที่อันตรายพอดีพี่บินลงมาจากท้องฟ้าไงคือเขาก็เลยคิดว่าแบบว่าพี่จะมาทำอันตรายให้กับเพื่อนเขาไงเพราะฉะนั้นไอ้นี่เป็นคนดีนะครับ เนี่ยเห็นเปล่า เนี่ยเห็นปะ เผลอๆมาช่วยเพื่อนฟาร์มอะครับ เห็นปะผมบอกเลยว่าคนนี้มันดีนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามีคนแบบนี้เป็นอีก10นะครับในเซิร์ฟนี้พี่ว่าต้องแบบว่า คือเซิร์ฟต้องดีขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้น เนี่ย เทพก็ได้แต่ยืนมองอะครับเทพยังทำอะไรไม่ได้โอเคตอนนี้เทพสามารถ งัดพลังที่จะสืบทอดให้กับคนอื่นได้แล้วครับ อยู่ไหนวะ เอ้า ไปไหนอะ เอ้า เนี่ยอย่าบอกนะว่า นี่เจ้าไม่อยากรับความเมตตาจากเทพเลยครับดูดิ ให้มันแบบเนี้ย เทพพิโรธ ไม่เป็นไรครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวพี่จะเสกไอ้กระปอมกาเนี่ยครับให้เป็นผลมังกร ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> โอ้ย ขอร้องอย่าทำร้ายเทพเลยข้าอย่างเงี้ยข้าไม่ตายหรอกวะเนี่ย เอาไหมเอาไหม นี่สนใจเอาหรือเปล่า เอ้ยไอ้นี่เอาปะ เออกูเปลี่ยนใจละกูเสกแมวให้กลายเป็นนี่ดีกว่า ทิ้งไปเลย เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็จะสรุปแล้วนะครับว่าการที่พี่เป็นเทพแล้วก็มาโกงกินประชาชนพี่สามารถ ซื้อผลปีศาจแล้วก็มาแจก คนที่ยากจนบนโลกมนุษย์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ก็จะกลับโอลิมปัสก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดดิ